สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ไป สิไปขายของจ้ะ ชมบรรยากาศข้างทาง
ชัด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 
อันนี้ฮอดทาเลิงบ้านเพชรจ้ะ น้ำเต็มเลย ฝนตกซุมื้อเลยจ้ะพี่น้องเดี๋ยวนี้
ชัดเลย เทศบาลบ้านเพชรนั่นนะ
เทศบาลบ้านเพชร ข้างหน้านี่ก็จะเป็นตลาดจ้ะ ตลาดตอนเย็นตอนเช้า เทศบาล
ตลาดนัดบ้านเพชรมีนัดทุก
อันนี้ตลาดบ้านเพชรจ้ะ
วันศุกร์วันอังคาร
มีตลาดนัดยามมื้อแลง วันอังคารกับวันศุกร์จ้ะพี่น้อง ตลาดสดบ้านเพชร
อันนี้เด้ นี่ที่ออกไปโรงเรียนมันเพชรทางมันเพชร
โรงเรียนนี่ยังฮะ โรงเรียนบ้านเพชรนั่นนะ
เพชรวิทยาคาร
อันนี้เป็นทางออกไปโรงเรียนเพชรวิทยาคารจ้ะพี่น้อง นี่ร้านส่งสโลชาพาณิชย์ร้านใหญ่จ้ะ ขายของส่ง อันนี้เป็น อ่างเก็บน้ำบ้านเพชรจ้ะพี่น้อง
อืม
เขาเอื้อนเอียง
เรื่องอ่างมันเพชรแหละ
หาดเพชร น้ำเต็มเลยจ้ะ สุดยาวไปไหลอยู่จ้ะพี่น้องเนี่ยที่ไหลไหลอยู่ ออกไปทางนี้ก็จะไปซอดบ้านบ้านเมืองโค้งบ้านหนองโดนจ้ะ ไปทางบ้านแทน เลี้ยวขวาไปบ้านแทนเลี้ยวซ้ายไปทางภูเขียวจ้ะเส้นนี้
น้ำมันต้องติด
จ้ะพี่น้อง ยาวสุดลูกหูลูกตาพุ่นละจ้ะ อ่างเก็บน้ำบ้านเพชร ฟังนี่ก็สิเป็นโรงเรียนจ้ะ โรงเรียนเพชรวิทยาคาร เดี๋ยวพุ่นไปพุ่น
อืม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
นี่จ้ะพี่น้อง โรงเรียนวิเพชรวิทยาคาร
ท่วมเหรอ
น้ำท่วมจ้ะพี่น้อง นักเรียนทำความสะอาด ฝนตกทุกเมื่อจ้ะเดี๋ยวนี้ โรงเรียนเพชรวิทยาคารใหญ่จ้ะ เป็นนักเรียนมัธยม
ซีเป็นสิ
ฮอดหม่องเฮ็ดงานเจ้เดือนแล้วจ้ะพี่น้อง
บอกนะ
นี่เป็นที่ทำงาน เซเว่น